สบายดีตอนแรกวันออกงานร่วมเด้อมือนี่กับมาพบม่อกับคลิปของสาวเกียรติอีกแล้วและสําหรับคลิปนี้ก็จสถ่ายทุกอย่างที่อยากถ่ายอะไรที่อยากถ่ายก็คือบทไทยมาเมือนี่สิพาทุกคนไปถ่ายทําคลิปบรรยากาศภายในโรงเรียนเทาในมือออกงานเมื่อนี่ก็จะเป็นอึกถึงน้องในจากน้อยหนึ่งกับอดสมอดฟังไปนำกันกันแล้วกันเด้อหลังจากที่บอกว่าเฮียนขับบ่ายแล้วและก็สิพากันมาอนามัยห้องอนามัยเกี่ยวกับแบบใกล้แถวโรงเรียนเท่านี้แหละ เมื่อนี่กัจจินัผพาโดยคณะห้องของเฮาเด็กลังเ็จแบดอยู่นั้นบอกเลยว่าปัญหาสินของรานนียไม่มีปัญหาในการขึ่นเศจแปดเลยอาจสำหรับการแต่งโตบางคนกัจิแต่งในแบบเออสุดธรรมดาธรรมดามาอิงตามความสะดวกกันแล้วกันเดนง,งานนี้ก็ได้มื้อนี่กัแต่ละคณะแต่ละคณะกัจินัพากานอนามัยในเขตหับผิชอบของตัวเองและสำหรับส่วนห้องของสาเกตในกัจจินามัยแถวแค่เขตห้องนี้แล้วไม่ได้แปไกลดอก บางคนกับิเกิดคําม t i แล้วก็สงสัยว่าเอาเป็นอย่างหองเจ้าือมีแตูุ่ยญิงเห็ดเวียกผู้ชายเขาขี้คานบริ้ว่าจังใดความจริงกับวอบวูแมนเขาขี้คานดอกแต่ว่าผู้ชายหองสาเกตนะมันมีน้อยเบิดทองนะสามียูส่งคนตะกะบาดเพงอาจารย์มักเอินหองนี่ว่าหองผีเมื่ใหม่เพราะว่าห้องนี่นะมีแต่ผูุ้หยิงเม่อคอยมีผู้ชายปันใดและสําหรับเมื่อน,นี้กอนซิมีอาจารย์นําพาแล้วก็มีอาจารย์หิวกระตาบูาแมนหิวคันใดไม่เฮาเนรคนโ้ยลงจากัน คดใดกลายเป็นกระตาไปแล้วสำหรับอาจารย์อยู่ทางสวรรคร์นะคีที่ก็บอกเลยว่าดูมันแหง้งแหง้งเนาะโอหูนกะเอาไปตัดหยอกตัดหญาเห็นเมาาื่วานกินนี่นะบอกได้เลยว่าบรด้มีดีตลอดเด้อมีความดูมันกินในตัวนาเอาวๆเบิ่งไปเบิ่งมาคนตัดหญ่นิมบะส่งคืออาจารย์ชงคืนตะเคียนแท้อันนี้นะโอ๊ยข่าวา่าภาคพิษก็ขอโทษน้ำในไหลเด้อกำลังย่องอาจารย์เนาะเพิ่ดูเพิ่มมันเบิ่งไปเบิ่งมาคือบะส่งซีเมนอาจารย์ได้ล่ละ อายุจุดยุดพักเรื่องของห้องอื่นไปก่อนพี่มาเบิ่งห้องเฮาเฮียโอ้ยพระเอกดูนั่นนี่คือพระเอกขี่ม้าขาวมาหลังจากที่เพิ่นแหนมเบิ่งนางเอกทั้งหลายเฮ็ดเวียกเพิ่นกามาขวัญจีขึ้นไปเฮ็ดว่าซั่นบะนี่คือเบาบอมเด้อทุกคนเด้อบอกได้เลยว่าเบาบอมนี่ก็บ่ได้ดีแต่ความหล่อเด้อเพิ่นรูปเป็นมันว่าซั่นย่องเอาเน่จักหน่อยนึง เพราะว่ามื่อนี้นั่นเชยเพิ่นครับภลาดและกันนาทีปเป็นนันคนจับก้องไอ้เฮาหน่อยหนึ่งกับหน่อยได้ลายเติบมือบ่อน,น,นี้นะก็เลยต้องย่องย่องเพิ่นแอจะหน่อยหนึ่งาว่าบ่ย่องเพิ่นนี่เจ้านั่นเพิ่นสิ่ให้นี่เจ้านั่นเพิ่นสิ่ดุดข้อนมาใส่หัวจนหัวสิแตกอ่าสำหรับซีซูในการเซแว่นของเฮามื้อนี้กับ่ได้หาซื้อทั้งอื่นทา้งกายบด้มีราคาพงราคาแพ,อง,าาพองอีสังเป็นเทียดเนี้ยเขียนนี่แหละปะบอมบอกว่าเศรษฐกิจซึม,มื้อนี้นะมันบ่ค่อยดีมีหยังประหยัดได้กัประหยัดไป ผู้เสด็จแวนกเกษตรไปเด้อผู้น่งยู่ทั้งดุมในกรสื่ยืนให้กำลังใจแล้วก็ทายลิปไปนําในหลังจากที่เขายืนให้กำลังใจยืนรนเติบรู้สึกว่าเออสีปวดปวดคอแน่หนึน่งเพราะได้เงิยนบึ่งนะแล้วก็ะทำเขาไปว่าเมื่อใดเขาสิแล้วน,นะเพราะว่าเจ็บคอเราวยืนเงียนบึ่งเนี่ยได้เจ็บคอโอ้ยอาจจะในกระสูดเด้อเขอาเขาเงียนบ่งเขาอยู่นี่แหละขันแสไปเหตุเปียกรู้สึกว่ขี้ขาดนะนะให้ยืนให้เป็นกำลังใจนี้ได้อยู่ หลังจากเสร็จแหวนแล้วกระห้องเขาก็มาถูพื้นตอนทุกคนน้องเกียรตินิยมอันดับหนึ่งต้องมาเข่าแล้วล่ะบอกเต้เลยว่ากระห้องผู้นี้เป็นไ้ได้ทุกอย่างอันหน่งสี่งเรื่องดีทอันนี้ก็คือเด็กเกเรคนไหนคะคนไหนคะคนนี้เป็นยังไงคะเอ็นเดือบวยลาย มาเงียยขนาดนี้ได้แบบขอดีอยังแน่ไม่ได้อะไรเลยค่ะเดี๋ยวว่าวมาได้เราไม่ได้พกสมองมาแต่บ้านเลยค่ะ<า>คุณเก่งอะไรบ้างคุณเก่งอะไรจะเก่งเรื่งไหนเล่นเกมแล้วเมื่อสักเจ้าเดีเ๋ยวว่าวไปพกเกงยังไงลองสื่ออะไรดีบิวก้ารของเราค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวห้ามสคัเดี๋ยวเดวสิเาร้องเฮเบิงได้กดทุกคนเลยครับไม่มีพลาดทกสับถ่ายคณะห้องเฮเบิงแล้วก็อย่าลืมถ่ายรูปของหฮเบิงนำเดอนี่กับมีเดบุ๊กเจบพุงงาเพชรไปลอยพูรุยอิวพามาเบิงสาวุูไทยกวาดพื้นนี่นะ คน sociedad, Unidos, ันสิร <LE> ีวิวผู้เดียวก็คือสิบไรป้าสิมาลีวิวบทของเอ๋เบิร์ซานีก็ได้บอกได้คำเดียวว่าผู้ว่าผู้สาวอีทางสาวนาเขตทำให้ทุกคนหล่อๆงามงามบอสเซียหลายลองมาเบิ่งเด้อแลายขันสิหล่อสิงามแบบธรรมดาปกติก็ลูกคือสิบ่จำว่าคืสิหล่องามแบบแปลกๆก็สิเป็นสีขึ้นม่วนซื่อนางสิเป็นแปลกๆประมาณนี้นี่อนไม่เนาะ นามัยของเขตของตอนในมหาวิทยาลัยตอนินเขตนี่ก็คือตึ๊งของขนาดภาษาอังกฤษขนาดภาษาอังกฤษภาษาอังกฤษจิ๊คือหมู่ของ,ของเาอารานหลังจากรีวิวหมู่ไปแล้วมื้อนี้ก็สิพาทุกคนไปทำความสะอาดก่อนก่อนทำความสะอาดเน้าก็สิไปตุงเอาน้ำอมาไนใก่อนไปไป,ไปนำแก้วมันนี่ไป อ่ะสำหรับผู้สาวเด็กกรลังถือกุถือโอถือกระบวยถือสามพิหุบพึกงเด็กกระซื้อว่าสาวแก้วมานี่เด้อเป็นผู้สาวอยู่ทั้งแขวงสวรรค์นาเขตเทานี่แหละเห็นแล้วบอกว่าผู้สาวทั้งสวรรค์นาเ่างงามสัมไดแต่ละคนในมีแต่คนงามๆหล่อๆสูนรวมสาวหล่อเบางามเอาบบแมนสูนรวมสาวงามเบาหล่อกกันอยู่ทั้งแขวงสวรรค์นาเขตเทานี่แล้วเรต้องรีบไปหาไกลดอก แต่สำหรับคลิปมื้อนี้ก็สิมานหน่อยๆมาพ่อห,หอมปากหอมคอก่อนคันสิมาลหลายๆก็บยันท่านผู้ชมขอเฮาเบื่อฮนะน้าและสำหรับคลิปนี้กับจีไรขอรจบคลิปไปเพียงซัานี้เด้อขอบใจทุกคนที่เข้ามาเบิ่งมาสู้น้ำกันแล้วกันเด้อ